เกิดแก่เจ็บและตายโศกเศร้าโศกะปริเทวะทุกขโทมนัสสะอุปยาสะความโศกเศร้าความร่ำไรรำพันความไม่สบายกายความไม่สบายใจความคับแค้นใจ ต้องประสบกับสิ่งที่ไม่รักไม่พอใจต้องพลัดพรากจากสิ่งที่รักที่พอใจปรารถนาสิ่งใดและไม่สมปรารถนาที่สุดแล้วพวกเราต้องแก่เจ็บแล้วก็ต้องตายกันทุกคนพวกเราหนีความตายไม่พ้นรวยมาขนาดไหนเก่งขนาดไหนหล่อขนาดไหนสวยขนาดไหนมีดีขนาดไหนที่สุดคุณหนีธรรมชาติไม่พ้นคุณต้องตายเท่านั้นแต่คุณตายแล้วเนี่ยคุณจะไปไหนคุณเรียนพร้อมหรือยังเรียนรู้แล้วหรือยังสร้างเหตุไว้พอหรือยังนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะมาฝึกตรงนี้กันนะครับมาร่วมกันฝึกเพื่อให้เราฝึกให้สติให้สมาธิให้ปัญญามันเจริญขึ้นมาแล้วเราจะสามารถดำรงชีวิตได้ในโลกนี้อย่างมีความสุขและก็จะทำเหตุให้เราไม่ต้องไปเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏทุกข์นั้นสุขนั้นเกิดขึ้นในปัจจุบันในขณะเมื่อทำสุขปัจจุบันขณะแล้วผลของอนาคตก็จะมีในสิ่งที่ดีเกิดขึ้นกับเราด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์เลยอยากจะแนะนำทุกท่านมาร่วมกันสวดมนต์ทำวัดเช้าวัดเย็นกับทีมของไตรสิกขาเพชรบุรีนะครับท่านใดอยู่ทางฟลอริดาทางอเมริกาหรือรัฐใดๆก็แล้วแต่หรือประเทศใดก็แล้วแต่ทั่วโลกท่านสามารถมาร่วมจอยกับพวกเราหากเวลาของท่านไม่ตรงกับเวลาที่เมืองไทยท่านมาคลิกตามย้อนหลังได้มาชมคลิปย้อนหลังมาเป็น Watch Party สวดมนต์แล้วก็ปฏิบัติตามไปได้นะครับ อันนี้ก็คือแล้วถ้าเกิดท่านใดที่ไม่มีหนังสือสวดมนต์นะครับตอนที่สวดมนต์อยู่หน้าจอของท่านทางทีมงานทำเป็นคาราโอเกะแล้วมีเสียงพร้อมเรียบร้อยเพราะฉะนั้นท่านไม่ต้องใช้หนังสือก็ได้ท่านสามารถเปิดเสียงสวดมนต์ได้ทั้งวันทั้งคืนขับรถก็สามารถเปิดคาราโอเกะสวดมนต์ไปได้ท่านสามารถมองหน้าจอหรือขับรถไปท่านก็เคยชินในการสวดมนต์เอาบทสวดมนต์ไปเครื่องอยู่แล้วก็ขับรถไปทำความรู้สึกตัวระหว่างวันก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นมีตัวหนังสือให้ท่านเรียบร้อยถ้าท่านได้มีหนังสือนะท่านเปิดแล้วก็สวดมนต์ไปได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นประโยชน์และก็วัตถุประสงค์ตัวนี้อาจารย์และทีมงานอยากให้ทุกท่านได้มีสติสมาธิปัญญาแล้วก็ศึกษาให้จิตได้เข้มแข็งและก็ได้สร้างบารมีเพื่อมีความอดทนนะมีขันตินะมีความเพียรอันประกอบด้วยศีลสติสมาธิมีปัญญาแล้วก็ให้ท่านได้ศึกษาเพื่อนำเอาจิตที่มีคุณภาพไปอยู่กับโลกให้มีเมตตาคนข้างๆแล้วสามารถมีชีวิตอยู่ได้อย่างมีความสุขนะครับเพราะฉะนั้นอย่าไปถามกิเลสนะว่าฉันไม่ชอบสวดมนต์เราไม่ชอบอะไรทั้งสิ้นเราอยากจะได้ผลอย่างเดียวแต่คราวนี้คนที่นั่งกรรมฐานไม่ได้เพราะอะไรเพราะไม่มีเพียรไม่มีขันติไม่มีวิริยะก็เลยคิดว่าเราไม่ใช่คนสวดมนต์ไม่ได้นั่งกรรมฐานไม่ได้นั่งกรรมฐานแล้วฟุ้งนั่งไม่ได้ตรงนั้นแหละเพราะอะไรเพราะฟุ้งแล้วไม่ชอบนะฟุ้งแล้วไม่ยอมรู้ทันฟุ้งไม่ชอบไม่รู้ทันว่าไม่ชอบก็เลยไม่อยากนั่งเพราะฉะนั้นนะคนอื่นเขาทำได้ทำไมเราทำไม่ได้มันก็ขันธ์ห้าอันเดียวกัน